เฉลยข้อสอบชุดหาคำผิด โจทย์ข้อที่ สามสิบเอ็ด นะครับ เทคนิคการหา error detection เนี่ย ถ้านักเรียนรู้หลักภาษาเนี่ย ก็ไม่จำเป็นต้องไปแปลทั้งหมด เพราะถ้าเราแปลทั้งหมดมันไม่มีทางทำทัน หลักภาษาก็คือประเภทของคำได้แก่คำนาม สรรพนาม adjective adverb preposition conjunction นั้นตอนที่เฉลยก็จะเฉลยเป็นหลักภาษา มันจะเฉลยได้เร็วกว่า แล้วก็ทำในชั่วโมงสอบจริงได้ไวกว่า ข้อที่ สามสิบเอ็ด นะครับ วิธีดูให้ดูคำว่า which which เนี่ยเวลาเราดูเนี่ยเราก็ต้องรู้ก่อนว่าเราไม่ได้สนใจแปลว่ามีหรือแปลว่ากับ ให้เราแปล preposition ไปเลยบุพบท preposition จะนำหน้าคำนาม คำนามคือคำว่า need นะครับ คำนามก็มีกฎง่ายๆ สอง ข้อ ข้อแรกคำนามต้องมี determiner ข้อ สอง คำนามก็เติม s ไปเลยในกรณีที่มันเป็นคำนามนับได้ ถ้าไม่ใช่ determiner ก็เติม s ไปเลย เพราะหนึ่งกับ สอง ถูกทั้งคู่ preposition บวกคำนาม as ก็คิดหลักการเดียวกันนะครับ as เป็นบุพบทหรือ preposition ก็นำหน้าคำนาม those แต่ถ้าเกิดมันไม่มีคำนามก็ใช้สรรพนาม those แทนได้ ซึ่ง those ตัวนี้ก็จะแทนคำว่าพวกเด็กๆ หรือว่า children นั่นเอง ต่อนะครับคำว่า who เป็น conjunction แต่ว่า born เป็น verb ช่องที่ สาม กริยาในภาษาอังกฤษจะมีแค่ช่อง หนึ่ง กับช่อง สอง นะครับ ช่อง สาม จะเป็นแค่ participle เพราะฉะนั้นในโจทย์ข้อนี้ who เป็น conjunction ต้องการ verb ก็เติม are เข้าไป เพราะเนื่องจากเด็กเนี่ยมันเกิดเองไม่ได้ต้องมีพ่อแม่ให้กำเนิด จึงใช้คำว่า who are born เฉลยข้อ สี่ ครับผม เฉลยคำว่า who are born คำว่า are มาจากคำว่า those นะ who เป็น relative สัมพันธ์กับคำว่า those พหูพจน์ใช้ are ข้อที่ สามสิบสอง นะครับ วิธีดูคำว่าการใช้ more เนี่ย ส่วนมากมือใหม่ก็จะมองแต่ more than more than ไว้ก่อน อันนี้เป็นการมองที่ผิด การเขียนคำว่า more ในภาษาอังกฤษมี สอง ระบบ หนึ่ง ก็คือ more คู่กับ than วิธีดู more than ดูอย่างนี้นะครับ ถ้าด้านหน้าเป็น people ด้านหลังคำว่า more open minded เจอคำว่า people จะใช้ more than ถ้าเราอ่านเราเจอคำว่า when talking about this children มันไม่มีคำว่า people เพราะฉะนั้น more ตัวนี้ไม่ต้องใช้ than เราเรียกว่า more เป็น adverb ไปขยาย adjective คำว่า open นะครับผมเพราะฉะนั้นคำว่า more open minded ถ้าจะแปลก็แปลว่าเปิดใจให้กว้างขึ้นนะครับผมแต่ก็ไม่ได้เปรียบเทียบว่าต้องกว้างขึ้นกว่าคนไหนคนไหนไม่ไม่ต้องเปรียบเทียบแค่บอกว่าให้คนเปิดใจให้กว้างขึ้น คือพูดกับตัวเองอ่ะให้ตัวเองมีใจให้กว้างขึ้นต่อนะครับ ข้อที่สองคำว่า talking เวลามอง talking ตัวเนี้ยนะฮะมองให้ถึงคำว่า when talking ด้วย เราเรียก ดี ซี ลดรูปนะในสูตรมันจะบอกว่า ไอ ซี ดี ซี ตามด้วย adjective เพราะฉะนั้นสนใจ talking ซึ่งเป็น participle หรือ adjective talking ตัวนี้สัมพันธ์กับคำว่า people เพราะฉะนั้น people เป็นคนใช้ verb ing ได้ ผู้ถูกกระทำใช้ verb ing นะครับ ผู้มีความสามารถ active ใช้ verb ing ไม่มีความสามารถในการทำใช้ verb สาม ข้อ สอง ถูกต้องอย่าไปยุ่ง ข้อ สามคำว่า look at ให้ดูที่คำว่า should should เป็น modal verb และ modal verb ก็ต้องตามด้วย verb ช่องที่ หนึ่ง นะครับผมเฉลยข้อ สาม ถูก every ไปดูต่อนะครับ every เป็นเอกพจน์ determiner ก็คือคำนำหน้าคำนามได้แก่คำว่า สายเอกพจน์ก่อนแล้วกันนะครับผม สายเอกพจน์ได้แก่คำว่า a and one the each every another a and one the each every another เพราะฉะนั้นโยง every ไปที่คำว่า being being ก็ตัด s ทิ้ง เพราะว่า every เป็นเอกพจน์นะครับเฉลยข้อ สี่ นะครับ every เป็นเอกพจน์ being ต้องทำเป็นเอกพจน์ตาม สามสิบสาม ครับผมคำว่า the more important thing teacher of these children โอเคครับ ดูคำว่า the more เลย การใช้ the more ในภาษาอังกฤษจะมีกฎง่ายๆ เท่านั้นก็คือ the คั่นกว่า comma the คั่นกว่า เราเรียกว่าสูตรยิ่งยิ่ง the คั่นกว่า comma the คั่นกว่า อันนี้มองยังไงก็สูตรมันก็ไม่สำเร็จ ก็ใช้ขั้นสูงสุดไปเลยคือคำว่า the most การดูขั้นสูงสุดเนี่ยนะครับผมก็ศึกษาจากการเรียน most มาละ most เราใช้ ห้า สูตร หนึ่ง most นำหน้าคำนาม สอง most of the นำหน้าคำนาม สาม the most adjective คำนาม สี่ almost นำหน้า determiner ห้า mostly ไม่นำหน้า determiner mostly นำหน้าได้ทุกอย่างยกเว้นพวก determiner ข้อนี้เฉลยข้อหนึ่งไปเป็น the most นะครับ ส่วนข้อสองขออนุญาตพูดแบบไวๆแล้วกันนะครับคำว่า this ตัวนี้เป็นพหูพจน์ this เป็น determiner นำหน้าคำนามพหูพจน์ข้อสองถูก is ดูยังไงโยง is ไปหาคำว่า the most important thing ประธานของประโยคคือ the most important thing ตรงเนี้ยเขาอะนะครับผมได้ลดรูปนะกริยาสังเกตนะฮะลดรูป conjunction ที่ใช้กริยา need เข้าไป เพราะฉะนั้น conjunction ที่อยู่หลังนามเราเรียกว่า that หรือว่า relative that relative that ตัวนี้นะครับผมมันจะใช้กริยาคือคำว่า need นะครับใช้คำว่ากริยาคือคำว่า need และในโจทย์ข้อนี้นะครับ ถ้าเกิดนักเรียนตั้งใจดูก็พบว่า is ตัวนี้จะเป็นกริยาของคำว่า the most important thing ข้อ สี่ physical เป็น adjective ก็ดูที่ and หน้า and เป็น adjective หลัง and ก็เป็น adjective ข้อที่ สามสิบสี่ ต่อเลยนะครับ is เป็น linking verb ต้องตามด้วย adjective adjective ก็คือลงท้ายด้วย all เพราะฉะนั้นคำว่า crucial เป็น adjective ข้อ หนึ่ง ถูก ไปต่อคำว่า a เวลาเห็น a ต้องหาคำนามก็ไล่ไปทีละตัวเพราะว่าคำนามสุดที่คำว่า profile นั้น profile เป็นคำนาม medical เป็น adjective แต่ว่า detail เป็น verb สังเกตไหมครับ ไม่มีใครใช้ verb ในโครงสร้างแบบนี้นะครับ verb จะใช้เมื่อด้านหน้าเป็นประธาน a very นี่เป็นประธานไม่ได้ s มันไม่บวก v ละ detail ผิดครับ เพราะนั้นแก้ให้เป็น adjective แก้ยังไงก็ดูคำว่า profile profile แปลว่าข้อมูลประวัติคำว่าข้อมูลประวัติในที่นี้มันไม่สามารถที่จะไปกระทำได้ ถ้าไปกระทำได้เราเรียก active ใช้ verb ing กระทำไม่ได้เราใช้ verb สามเพราะฉะนั้นข้อนี้นักเรียนแก้คำว่า detail เป็น eds detail ตัด s เป็น detailed เป็น passive voice ส่วน for เป็น preposition บวกคำนามก็คือคำว่า enrollment enrollment แปลว่าการสมัครนะหรือเข้ารับสมัครเข้าเรียนสักอย่างหนึ่ง mentioned เป็นคำนาม ส่วนข้อที่ สามสิบห้า teacher should know everything about children health ก็ everything คุณก็มองง่ายๆฮะว่า everything เนี่ยเป็นกรรมของประโยคนะครูรู้ทุกสิ่ง children apostrophe s แปลว่าเป็นเจ้าของนะก็คือสุขภาพของเด็กก็อันนี้ก็ผ่านเพราะว่ามันแปลมันก็พอจะช่วยได้บ้างอะรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับสุขภาพของเด็ก Teacher need even to know เอาของยากมาซะละ การใช้ need เนี่ยถ้าเราดูมาหลายข้อเนี่ยเราจะสับสนว่าเอ๊ะเดี๋ยว need verb หนึ่งเดี๋ยว need to verb หนึ่งเขาดูกันยังไง คำว่า need ตามด้วยกริยาช่องที่หนึ่งเราเรียกโครงสร้างนี้ว่า verb ช่วย need นี่มันอยู่ในหมวดของ auxiliary verb กับ verb แท้ เหมือนคำว่า is a student อย่างเงี้ยกับคำว่า is going อย่างเงี้ยถ้าคุณเจอ is ตามด้วย a student อย่างเงี้ย is เราเรียกว่า verb แท้เพราะมีหนึ่งตัว แต่ถ้าเกิดคุณใช้คำว่า is แล้วก็ตามด้วยไอ้ going อย่างเงี้ยนะ is going นะ is อะไรสักอย่างนึงที่ตามด้วย verb ing อะ continuous อะเราเรียก is verb ช่วย กลับมาดูข้อนี้จะช่วยจะแท้โจทย์ก็ให้ให้คำว่า even ลงมานะครับคำว่า even เนี่ยมันจะเป็น adverb เพราะฉะนั้นการใช้ adverb ตามหลังจะใช้ตามหลัง verb ช่วย อันนี้เป็น verb ช่วย เมื่อนี้เป็น verb ช่วยนั่นเองก็ตัด to ทิ้งออกไปนะจะได้คำว่า even know ไม่ใช่ even to know เพราะว่าเรารู้แล้วว่า know ตัวเนี้ยมันเป็นนะครับ verb ที่เรียกว่าประกอบดังนั้นไม่ต้องใช้ to ก็ตามกฎไงเหมือน will ตามด้วย verb หนึ่งส่วน allergic ก็เป็น adjective ก็ดูที่ linking verb เป็นต้นนะ linking verb ก็บวก adjective ตามปกติโอเคนะครับ เดี๋ยวค่อยมาต่อตอนต่อไป